จะได้คิดให้เราคือตาก็สิ
เฮ็ดอีหยังก่อน
ใช่ล่ะใช่ล่ะ
ว่านั่น
เถียงนาน้อยเถียงนาน้อย เถียงนาน้อยเนาะก็น้อยตัว
บ่มากเนาะบ่หลวงปู่นั่นหรอก
โอ้ งามแล้วงามแล้ว
อยู่สุรินทร์ก็อยากเห็น
มันอันนี้ใหญ่เนาะ
กล่องใหญ่ๆเลยก็จะเห็นกล่อง
เออ มันเฮ็ดยากเด้มันใหญ่
ปักตรงไหนบ่ได้ดิ เฮ็ดบักแต่ละเทศขั้นใดน้ำ
โอ้ยปวด
มันเดี๋ยวมันสิบ่มีแนวขึ้นเฮียน
โอ้ มีมองขึ้นเจดีย์
มันไม่มองขึ้นเจดีย์
อ้อมก็อันนี้
อ้อมไปอ้อมกล่องนี้
ทางนั่นก็ได้
กินออกตก
เถียงนาน้อย
เข้าคันโอ้เข้าคันแล้วบอก แบบพี่แล้ว
2 3 4 5
ไปแห้งไหมแม่มันเป็นอยู่ทั้ง เป็นอยู่คุณมัดเป็นอยู่ อยู่ค่อย
<laughs>
ว่าหาพี่กันโอ้อันนี้เขาลูกว่าปากกันน้อย
เดี๋ยวจะเฝ้าเดี๋ยวจะเฝ้าเขาอันเบ้าก่อนเขาจังปัก เขาเบ้าก่อนเขาจังปัก
ปักตัวอันนี้เด้อันนี้ลูกซื้อๆ
อันยื้อคำยางไว้แล้วดาไว้ฉันดอกแล้วว่าอันผู้เจ้าต้องปักก่อนต้นนั้นจังอันเนาะเบ้าก่อนจังปักก่อนนะ
เปล่าคำก่อน
กล่าวคำก่อน
ขาหมูว่าทั้งนั้นแหม่
มันสิหามได้หนักคือหยังนี่เออ
นักจะได้หลายคน
มันค้าตัวเราออกบ่ได้ นั่นหวะ มันค้าเราออกบ่ได้
ค่านี่บ่ ค่าไหน
ค้าต้นไม้
มันนะคะตอนแรกเขาว่าสิบอนะ ตอนแรกเขาว่าสิบอเลย
ป้าห้องนี้
เรื่องเดียวนี่ละจบมาพอดี
มุน <laughs> มื้ออื่นเช้ามุนฝนตกแฮง
ได้ประเดี๋ยวเนาะ
ไม่ไหน ไปกับมันนั่นออก อันนี้ไม่กับปั้นลูก พวกกับปั้นลูก เขาเรียกอะไร ได้ไปกันไหน
สองสามสี่ โอ้ เจ็ด
เจ็ดพอดีนะ
ก็ได้แล้ว
หมายถึงหยัง คนเบิ่งหมดเลยยัง ไอ้ ร้อยน่ะหมดเลยจังได๋ อ๋อ
แม่นครับความอยากด้านเลยจังมาเกียรติย่างฟ้าหรือเปล่า ต่อกัน เอาครูป้อมเลยเนาะบัดนี้
กองนี้ก็เอาไปเลย
ท่านบ่เห็นก็สิอันพาว่าอันนี้ก็
เอาหมดเจ้าของแหน่บาดนี้
บ่ย้อนแสงบ่ถ่ายทางนั้น
อันความยาน้ำนี่เกิดมา
ผู้ขา
แม่นครับ เป็นหลาย ว่าอันพวกผู้ขา
ขยาย
เออจังไงว่าคันได้บ่ อันผู้ใดมีดอกมีน้ำเอามาหยาดนะครับเพราะว่ามันสิได้หยาดน้ำ
โอ้ยไอ้เมติ๊กโอ้มาซ่า จอเบิ่งอยู่บ่อยู่นี่ โอ้เพิ่นก็ตีกลองอยู่น่ะตึงๆอยู่เนาะ โอ้ นี่แหละขอเสีย
เอ้ย
จ้า โอ้ยดีใจ โอ้ยนั่งนั่งเนี่ย